ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนอกจอนะครับ ขอแก้คลิปภาพ สำหรับ การรีวิวเกมในโทรศัพท์นะครับก็เนื่องจากภาพกล้องมันกากใช้ของ Samsung นะครับ วันนี้เราก็หันมาใช้กล้องของ Canon ที่ได้มาใหม่นะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอขอบคุณ X Space ดับกินกาย X เมื่อไหร่ได้เรื่อง ฮะอย่างที่รู้ๆกันเราก็จะกลับมารีวิวเกม DungeonVillage นะครับ แป๊บนึง เปิดเสียงหน่อย โอเคสำหรับเกมDungeonVillage นี้ ก็เป็นเกมของค่าย Kairosoft ซึ่ง เป็น ค่ายที่ทำเกมมาสนุกๆได้หลายเกมนะครับสามารถหาได้ทั้ง Android Market และก็ App Store นะครับสามารถไปหาโหลดกันได้ โอเคสำหรับเกม DungeonVillage นี้เป็นเกมแนว Simulation ที่ผสมผสานระหว่างการเก็บเวลไว้ด้วยกัน สำหรับตอนแรกให้เรากดที่ Start เลือกสล็อตที่ต้องการเซฟเกม แบบนี้ครับ สำหรับช่องแรกนั้น Adventure Town ก็คือชื่อเมือง แล้วก็ตั้งอะไรก็ได้ครับ โอเค อันที่สองคือชื่อสำหรับคนนะครับแล้วก็สามารถตั้งเองได้เหมือนกัน โอเคนี่เฉยๆโอเคไป ส่วนนี้ก็เป็นเลือกเพศนะครับเราเป็นผู้ชายดีกว่า แล้วกด start game นะครับ สำหรับตอนแรก พอผมมามันจะมีภาษาอังกฤษซึ่งถ้าบางคนอ่านไม่ออกผมจะบอกให้นะครับมันคือให้เราไปที่เมนู แล้วก็ build จากนั้น เลือกข้อที่2สร้าง Armor Shop นะครับ ไหนวะโอเค แล้วคลิกสร้างลงไปแล้วกด back เลยครับ ทีนี้เราก็รอมันสร้างเสร็จนะครับ ปึ๊บ พอเราสร้างเสร็จแล้วทีนี้ ก็จะมีพวก mercenary ไอ้พวกนะครับพวกNPC สำหรับมาที่เมืองเรา ทีนี้เราจะทำรายได้จากการที่พวก NPC มาเมืองเราเยอะๆนะครับ แล้วตอนแรกสำหรับ NPC ที่เราสร้างไว้จะยังไม่มาเราต้องเล่นไปสักพักก่อน สำหรับเกมนี้ก็ทำระบบมาดีนะครับซึ่งมีระบบเงินมีระบบวัน แล้วก็มีพวกเทศกาลนะครับ ในการสร้างของนั้นเราต้องจำเป็นต้องการอัพเลเวลให้กับ NPC เพื่อปลดล็อกในการสร้าง ซึ่งการสร้างของต่างๆนั้นจะทำให้เราได้ระบบใหม่ๆมาคือระบบ craft ของ เมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่ง ก็ จะมีพวก NPC พิเศษขึ้นมามากมายเดี๋ยวผมจะเปิด save ที่ผมเล่นไว้ให้ดูนะครับ นี่ก็คือ การรีวิวคร่าวๆนะครับถ้าใครสนใจก็ มาโพสต์กันได้นะครับแต่ถ้ากระแสดีผมก็จะทำเกมอื่นออกต่อไป สำหรับเกมนี้ก็มี dungeon นี่ครับคือการที่NPC เราอัพเลเวลจนเต็มแล้วก็จะได้ค่าโบนัสพิเศษรวมถึงจะสามารถการเปลี่ยนอาชีพได้ ซึ่งอาชีพที่มีเปลี่ยนให้นั้นก็มีทั้ง Adventure Farmer Warrior Mage Monk Archer Knight หรือแม้แต่ King Ninja Wrestler Hero นะครับ ก็มีระบบ dungeon แล้วก็มีรวมถึงบอสนะครับ ก็วันนี้ผมดร.ที ขอกับ เกมDungeon Village ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณครับ